สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการซื้อสินค้านะคะของร้าน iStudio เซเว่น นะคะผ่านตัว Shopee ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่า iStudio เซเว่น นะคะก็รวบรวมสินค้านะคะจากตัว iPhone หรือว่า Apple นะคะมาไว้แบบเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีแบบหลากหลายเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยพาไปดูนะคะวิธีการซื้อกันนะ โดยก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสั่งซื้อกันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลย เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากซื้อแบบได้ส่วนลดแบบฉ่ำๆนะคะจากตัว Shopee นะก็สามารถนะคะกดที่ตะกร้านะคะที่ขึ้นอยู่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะคะพลอยเนี่ยก็มีการรวบรวมนะคะสินค้าจากร้าน iStudio เซเว่น เนี่ยมาให้แบบเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถกดดูตะกร้านะคะที่ขึ้นอยู่ในคลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะ หรือว่าใครนะคะจะไปดูที่ description ก็ได้นะคะก็จะมีลิงก์นะคะที่พลอยแปะเอาไว้ให้เช่นเดียวกันค่ะพอเพื่อนๆนะคะกดที่ตัวสินค้าไปแล้วนะคะก็จะเด้งเข้าสู่หน้า Shopee โดยตรงเลยค่ะ ซึ่งร้านค้านะคะก็เป็นร้าน iStudio เซเว่น โดยตรงเลยนะคะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าพลอยเนี่ยคัดเลือกมาให้แล้วก็ไว้ใจได้เลยค่ะ ก็ถ้าใครนะคะพร้อมแล้วที่อยากจะสั่งซื้อนะคะก็สามารถกดผ่านตัวผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เด้งเข้าสู่หน้า Shopee กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆโดยสินค้าที่พลอยกดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัว iPhone นะคะ สิบหก เนาะที่เพิ่งออกมาเลยนะคะเพื่อนๆนะโดยเราเนี่ยสามารถนะคะที่จะกดซื้อได้เลยนะคะ ถ้าใครกดสินค้าเราเด้งเข้ามาหน้านี้แล้วนะ ก็สามารถนะคะกดที่คำว่าซื้อสินค้าได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูสินค้ารวมๆนะคะแบบเยอะๆก่อนนะก็สามารถเลื่อนลงมาได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเราเนี่ยจะเข้าไปดูที่ร้านค้าค่ะของ iStudio เซเว่น นะ โดยเราเนี่ยสามารถนะคะกดไปที่คำว่าดูร้านค้าได้เลยค่ะพอเรากดดูร้านค้าแล้วนะคะเขานะคะก็จะรวบรวมสินค้านะคะของในร้าน Studio เซเว่น เนี่ยไว้เยอะมากๆเลยนะคะนั่นก็คือสินค้าของ Apple นั่นเองเนาะเพื่อนๆนะคะก็สามารถกดรายการสินค้านะคะแล้วก็เลื่อนดูได้เลยอ่ะมีทั้ง MacBook นะคะเพื่อนๆนะ iPhone นะคะหูฟังต่างๆ ก็มีกันแบบเยอะแยะเลยเนาะโดยในวันนี้นะคะสมมติว่าพลอยเนี่ยเลื่อนดูแล้วนะคะเพื่อนๆนะแล้วเกิดว่าอยากได้เป็นตัว iPhone สิบหกเนี่ยแหละค่ะ เราก็กดไปเลยนะคะเลือกเป็น iPhone สิบหก เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะรู้สึกว่าอยากได้สินค้าหลายๆชิ้นในร้านเนาะอาจจะซื้อหูฟัง accessory เพิ่มด้วยนะคะก็สามารถกดเพิ่มไปยังรถเข็นก่อนได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากสั่งซื้อเลยนะคะก็กดที่คำว่าซื้อสินค้าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะก็เลือกสีที่เราต้องการนะคะแล้วก็เลือกตัวเมมที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการทั้งหมดกี่กิกแบบนี้นั่นเองนะคะอ่ะพอก็จะเลือกนะคะอ่ะเป็นสีดำเนาะห้าร้อยสิบสองกิกนะคะหลังจากนั้นก็กดที่คำว่าซื้อสินค้าได้เลยค่ะพอเรากดซื้อสินค้าแล้วนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะให้เราเนี่ยทำการใส่ชื่อที่อยู่นะคะเพื่อนๆก็ใส่ชื่อที่อยู่ให้ถูกต้องเนาะแล้วพอเราเลื่อนลงมาค่ะเขาก็จะมีนะคะราคาบอกเราว่าเท่าไหร่นะแล้วก็ความคุ้มครองสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยต้องการไหมนะคะถ้าไม่ต้องการก็กดติ๊กออกไปได้ค่ะ แล้วเรานะคะก็เลื่อนลงมาเขาก็จะแจ้งค่าส่งนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญคือตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆคือในส่วนของโค้ดส่วนลดจากตัว Shopee ค่ะ ซึ่งถ้าเรานะคะมีการซื้อสินค้านะคะ Studio เซเว่น เนี่ยผ่านตัว Shopee นะคะเขาเนี่ยจะมีโค้ดส่วนลดจาก Shopee ที่บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะที่เขาแจกกันนะ ไม่ว่าจะเป็นวันเลขเบิ้ลต่างๆนะคะ สอง จุดสอง สามจุดสาม นะคะหรือว่าจะเป็นวันที่ สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า นะคะโค้ดบอกเลยว่ามีแจกเยอะมากๆนะคะหรือวันปกติทั่วไปเนี่ยโค้ดส่งฟรีอะไรต่างๆนะคะก็จะมีแจกกันด้วยเนาะซึ่งอันนี้นะคะเราก็กดไปได้เลยค่ะโค้ดส่วนลดจากตัว Shopee นะคะแล้วเราเนี่ยก็เลือกนะคะส่วนลดที่เราสามารถใช้ได้นะคะเพื่อนๆก็กดไปได้เลยนะแล้วก็กดนะคะใช้ coin ได้ค่ะสำหรับใครที่มี coin ที่สามารถใช้ top up ได้นะคะก็กดเปิดตรงนี้นะคะก็จะสามารถใช้ coin ได้แล้วเนาะแล้วเรานะคะก็เลือกวิธีการชำระเงินนะคะที่เราสะดวกได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะคะหรือว่าจะเป็นช่องทางธนาคารนะคะ คิว อาร์ code ต่างๆก็สามารถที่จะจ่ายได้ค่ะแล้วเรานะคะก็เลื่อนลงไปนะคะสรุปราคานะคะเพื่อนๆนะจากราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตัวนี้นะคะมีค่าจัดส่ง ยี่สิบเก้า บาทเนาะพลอยก็จะใช้ส่วนลดใน Shopee นะคะ top up top up นะคะจนตอนนี้เนี่ยจาก ห้าหมื่น กว่านะคะเพื่อนๆนะเหลือเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะแล้วเรานะคะก็กดคำว่าสั่งสินค้าได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะกดสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราเนี่ยก็รออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะสินค้าจาก Studio เซเว่น นะคะก็จะถูกส่งให้เรานะคะถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะทีนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รับสินค้านะคะที่เป็นแบรนด์แท้แน่นอนนะคะจากทาง Studio เซเว่น นั่นเองค่ะโดยถ้าใครนะคะอยากช็อปแบบนี้เนาะก็สามารถนะคะกดที่ตะกร้าตรงนี้ด้านข้างได้เลยนะคะพอเนี่ยรวบรวมสินค้าเอาไว้ให้เยอะแยะมากมายเลยนะคะโทรศัพท์ MacBook นะคะหูฟังต่างๆนะคะเลือกดูตรงนี้กันได้เลยนะหรือว่านะคะใครมองไม่เห็นในคลิปวิดีโอตัวนี้นะคะก็สามารถกดไปที่ description ได้เลยนะคะมีสินค้าที่พลอยแปะเอาไว้ให้แล้วแบบเยอะมากๆเลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาฝากวิธีดีๆกันเอาไว้เท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย